สวัสดีค่ะพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าช่อง Noodam German อีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้เฮามา ซันเซ็นเทอร์เลเนาะค่ะช้อปปิ้งต้นคริสต์มาส ปะไปเลือกต้นคริสต์มาสกันเลยค่ะ โอเคตอนนี้เฮาไปเบิ่งฝั่งนี้กันค่ะ See, this one also good size อ่ะ
Yeah, 200 centimeter
อืม
is 35 euro.
โอ้โห ต้นน้อยๆส่ำนี้35ยูโรพุ่นบ่ แพงแท้ Here 59 euro ยะ
Not all, 250.
โอ้ ต้นนี้59ยูโรพุ่นค่ะ ตอนนี้เราก็สิไปเลือกต้นคริสต์มาสกันเนาะค่ะว่า เอาไซส์ใดราคาใด เอาต้นบ่ใหญ่ดอกค่ะปีนี้ มีหลากหลายให้เลือกเนาะค่ะ ค่อยๆเลือกกันไป แถวนี้ก็ต้นเล็กน้อยๆตะเปาะดีค่ะ น่ารักดี มีหลายไซส์ให้เลือกค่ะ
Wie lange wird denn das dann ungefähr dauern mit dem Bestellen?
อากาศหนาวนะคะมื้อนี้3องศา แดดออกแต่ว่าหากอากาศหนาวค่ะ อันนี้20ยูโรต้นใหญ่ค่ะ ถ้าเอาไปบ้านนี่สูงถึงเพดานเลยเนาะนี่ ปีที่แล้วเราเอาต้นใหญ่ไปแล้วสูงค่ะ ปีนี้สิเอาต้นปานกลางพอประมาณค่ะ โอเค ตอนนี้เราเลือก ได้แล้วต้นนี้ประมาณ16ยูโรค่ะ เดี๋ยวเพิ่นสิแพ็คให้ โอเค Danke schön.
Video, Video, Video.
อือฮึ Ja เบิ่งวิธีการแพ็คของเพิ่น ชึบ นี่ Professional <laughs>
So. Also ich weiß, es ist gerade echt blöd, aber
จ่ายเงินค่ะ <laughs> จ่ายเงินเสียบ เรียบร้อยแล้วค่อยสิไปช้อปปิ้ง
Ja, glaube ich Ihnen.
ข้างใน
Muss auch die Laune der Leute aushalten.
ของตกแต่ง
Ich habe jetzt gerade Zettel.
Ja, das geht aufs Gemüt gerade, ja.
Nee, ist halt die Leute, die unzufrieden oder rummeckern und sagen, jetzt hat lieber machen Sie uns mitnehmen, gucken mal, wer und dem passiert man alles allein müssen. Das
Ciao. Keiner abgesagt, keiner braucht nicht kommen. Ja, die Bäume sind schon abgejagt.
เอาไปเก็บไว้รถก่อนค่ะ หนักบ่ heavy
ไม่
ไม่
ไม่ครับ
<laughs> ไม่ครับ It's okay have press
Hm.
นี่ทางเขามี ที่ให้เด็กน้อยเล่นนำเด้อค่ะ อะชึบ ไป เข้าไปช้อปปิ้ง ชมปลาคาร์ฟก่อนคนไปช้อปปิ้ง โอ้มีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆค่ะ งามเนาะพี่น้อง นี่ ไอ้ขาวแอบอยู่นี่เอง โอ้งาม เอาไหมนี่
Mach's mir schön.
Wir pflanzen und pflegen für Sie. Unsere Gärtner
โซนนี้ก็สิเป็นพวกต้นไม้ เอาไปไว้ตกแต่งบ้านนะคะ ปีที่แล้วเราได้ซื้อไปแล้ว แต่ว่าพอซื้อไปแล้ว ปีนี้ก็ยังอยู่อยู่แต่ว่าใบสีแดงๆมันนี่หล่นไปเบิดแล้วค่ะ
Der Pflanzenservice.
สวยเนาะค่ะ โซนนี้ก็สิเป็นพวกเทียนพวก อิหยังของตกแต่งล่ะค่ะ มีแต่ของงามๆค่ะ นี่เจอแล้วของตกแต่งของพวกเรา มีหลายเลย เอาอันใดดีคะพี่น้องมีแต่แนวงามๆ หืมสวยเนาะ beautiful
สวยมาก
สวยมาก
อันนี้สวย
อันนี้สวยเหรอ
อันนี้สวย อันนี้แต่อันนี้
นี่ อันนี้สวยพะนะอะไรกว่า อืม ที่นี่ก็มีอีกค่ะ แต่แนวงามๆ นี่ก็งามค่ะ อุ้ย ตื่นเต้น เขาจัดไว้สวยเนาะค่ะ อันนี้ก็อยากได้ สวยเนาะค่ะ พี่น้อง โอเคเราได้ของตกแต่งกันแล้วค่ะ ไปจ่ายเงินกันแล้วก็กลับบ้านกันเนาะพี่น้องไป เอาละค่ะพี่น้องหลังจากที่เราไปช้อปปิ้งต้นคริสต์มาสแล้วเราก็ได้มาแล้วเนาะค่ะแล้วเมื่อวานนี้เราคาไปธุระเบิดมื้อเบิดเว็นมื้อนี้เราก็เลยสิมาตกแต่งเนาะ โอเคไปเบิ่งกันเลยค่ะว่าเราสิตกแต่งต้นคริสต์มาสออกมาหน้าตาแบบใดสิงามหรือสิเป็นจั่งใดเบิ่งกันเลยค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้าพี่น้องสำหรับการจัดต้นคริสต์มาสของเรา สำหรับเทศกาลคริสต์มาสที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกันเยอะๆนะคะ แล้วก็เจอกันคลิปต่อไปค่ะ Merry Christmas Bye.